สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีอีกรถ 1 คันนะครับ ที่ประวัติดีมากแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้าศูนย์ตลอดสำหรับคันนี้คือกระบะ 4 ประตูตัวยกสูงจากโรงงานเกียร์ออโต้นะครับ Ford Ranger เป็นรุ่นท็อปสุดตัว Wildtrak นะครับคันนี้สีสันภายนอกเนี่ยจะเป็นสีส้มสีเดิมจากโรงงานนะครับ สีสันเนี่ยโดยรวมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเงาสวยฉ่ำอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ มีรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆแต่ตัวถังคันนี้รับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รายละเอียดรอบๆตัวรถนะครับ ไฟหน้าของเดิมสภาพสวยๆใสๆนะครับ พร้อมกับสปอตไลท์ด้านล่างเป็นของเดิมเช่นกัน ล้อแม็กก็เป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ ล้อแม็กเดิมยางเนี่ยก็ใส่ยางมาดีทีเดียวเป็นยาง Michelin นะครับ ปี 2021 ดอกยังเต็มอยู่เลยนะครับ แล้วก็ยางตัวเนี้ย ให้อารมณ์ในการขับขี่นุ่มนวลแล้วก็เงียบมากนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็สามารถปรับพับได้ด้วยไฟฟ้า บันไดข้างของเดิมมีมาครบนะครับ ตัว Wildtrak เนี่ยด้านบนหลังคาเนี่ยเขาจะให้ rack หลังคามาด้วยนะครับ ตัวราวตรงนี้ มาพร้อมกับ sport bar ด้านหลังนะครับ sport bar ก็ยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับ รถเนี่ย ไม่เคยใช้งานบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ ตัว Hi-Rider นะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงาน ไฟท้ายก็สภาพสวยนะครับ สภาพใหม่ๆ ใสๆเลย กันชนหลังของเดิมติดรถมานะครับ ฝาท้ายก็เปิดปิดง่ายนะครับ รถตัวถังเดิมๆบางๆนะครับ พื้นปูกระบะสียังสภาพยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกนะครับ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักให้เห็น ตัว sport bar ด้านบนก็ไม่มีริ้วรอยในการแบบขนของแล้วก็พาดของขึ้นไปบนหลังคานะครับ ไม่มี ก็ตัวนี้ก็จะได้ตัวช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ก็เอาไว้ใช้งานได้นะครับ ตัวถังเดิมๆบางๆเลยนะครับ นี่เคาะดู ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ คัสซีใต้ท้องเนี่ยให้ดูชัดๆเลยนะครับ คัสซีไม่เคยพ่นไม่เคยอะไรเลย คัสซีสวยใสมากๆ ไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับ คันนี้เนี่ยเบาะหนังภายในนะครับ ก็คือเป็นเบาะที่เจ้าของเดิมเขาอัปเกรดมาเป็นเบาะหนังแท้นะครับ แล้วก็จะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้มนะครับ ภายในก็ถือว่าสวยสะอาดมากนะครับ ภายในไม่ช้ำไม่โทรม ฝ้าเพดานนะครับ สะอาดไม่สกปรก แล้วก็พรมผ้ายางปูพื้นก็เป็นพรมกระดุมอย่างดีทั้งคัน ส่วนด้านหน้านะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่มทางซ้ายก็เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งขวาก็เอาไว้ใช้กับระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยก็อัปเกรดมาเป็นจอ LCD เชื่อมต่อมากับกล้องถอยหลังนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าต่าง กระจกพับข้างก็เป็นระบบไฟฟ้า แผงประตูก็หุ้มหนังมาสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวห้องเครื่องบ้างครับ ตัวเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2,200 cc มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 Speed เครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการปรับแต่งดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น รถ service ศูนย์ตลอด book service อยู่ครบ กุญแจอยู่ครบ 2 ชุด เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เลขไมล์คันนี้เป็นเลขไมล์แท้นะครับ วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 240,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ โครงสร้างภายในห้องเครื่องเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดซ่อมทำสีนะครับ น็อตแก้มฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ของเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีรอยขันไปทำสีนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า body ของรถคันนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อแน่นอนครับ ก็ส่วนราคาขายนะครับผมของรถคันนี้เนี่ย ผมขออนุญาตเปิดราคาเอาไว้ที่ 329,000 บาทนะครับสำหรับ Ford Ranger ตัว Wildtrak รุ่นท็อปสุดปี 2015 คันนี้ ย้ำอีกทีว่าเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับ ประวัติดีมากเข้าศูนย์ตลอด ใครที่สนใจก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ และก็ไลน์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ก่อนจบการรีวิวคลิปในคลิปนี้ไปก็ขอฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดบันทึกกดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ